ครับ สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ นะครับ ผมเป็นอาจารย์ของขวัญเองนะฮะ ก็สอนขวัญมาตั้งแต่ตอนอยู่ปริญญาตรี เรียนปริญญาตรี แล้วก็ปริญญาโท ก็มีเป็นที่ปรึกษาบ้างนิดหน่อย ผมเชื่อได้เลยนะว่าเก่งนี่เลือกถูกคนละ เพราะว่าทุกวิชาที่ผมสอนขวัญเนี่ยล้วนแล้วแต่เอาไปใช้ในชีวิตคู่ได้ทั้งนั้น นะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาสมดุลเคมีนะสมดุลเคมีก็คือการทำชีวิตให้คู่ให้มีความสมดุล นะฮะ วิชาการแยกมวลสาร ใช้ชีวิตคู่ก็ต้องรู้จักแยกแยะครับ นะอะไรผิดถูกชั่วดียังไงก็ต้องรู้จักแยกแยะ ข้อสำคัญก็คือผมสอนวิชาการควบคุมทางวิศวกรรมด้วย เพราะฉะนั้นนี่ขวัญก็คงต้องคุมควบคุมให้ดีนะฮะ <laughs> ก็ต้องควบคุมให้ดีนะครับนะควบคุมที่ไม่ใช่ว่าควบคุมอย่าไปไหนอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ควบคุมไม่ให้ตึงไม่ให้หย่อนเกินไปก็ไม่ไม่ดีนะครับเป็นความควบคุมอย่างหนึ่ง ทุกวิชาต้องใช้ทั้งหมดนะฮะในการในการใช้ชีวิตคู่นะฮะทุกวิชาเปรียบเสมือนนิ้วครับ แต่การใช้ชีวิตคู่นั้นเปรียบเสมือนการเอานิ้วทุกนิ้วเนี่ยมารวมกันเป็นมัด แล้วก็นำไปใช้งานได้นะฮะซึ่งวิชานั้นก็คือวิชา Senior Project นะผมก็สอนขวัญอีกใช่ไหมนะฮะวิชา Senior Project นี้เป็นการรวมทุกวิชานะฮะคนบางคนเก่งแต่ละวิชาพอเอามารวมกันแล้วทำไม่ได้เออแต่แต่ขวัญทำได้ใช่ไหมนะ รวมทุกวิชานี่คือ Senior Project และก็ยังเป็นวิชาวิทยานิพนธ์ด้วยตอนปริญญาโทก็ทำวิทยานิพนธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราต่อไปนี้เนี่ยนะขวัญถึงแม้ว่าจะสอบวิทยานิพนธ์จบไปแล้วนะแต่นับแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกวันต้องทำวิทยานิพนธ์นั่นคือวิทยานิพนธ์ของการใช้ชีวิตร่วมกันไงครับนะฮะซึ่งวิชานี้เนี่ยนะผมไม่อาจจะไปเป็นที่ปรึกษาได้แล้วนะคราวนี้นะนะ <laughs> ก็ได้แต่คอยเอาใจช่วยนะฮะว่าให้มีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันได้นานๆนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ รองศาสตราจารย์ดรประกรณ์รามกุลค่ะท่าน